สวัสดีครับผม Bougamer Channel ครับวันนี้ผมใช้เกม WWE SmackDown ปะทะ Raw 2011 อีกแล้วกับคลิปที่พามานะ มันเลยเล่นเกม WWE เนี่ย ก็น่าสมควรนะครับ เดี๋ยวทางขึ้นอยู่ไหน แม่ทาง ก็ ให้ผมเล่น ก็กด Subscribe หน่อยนะครับขออ่านใจสักคนหนึ่ง นิดหนึ่งดี เจอแจสแวเกอร์เลยครับทีเดียว ด้านล่างอาจจะเป็นซาติโน่กับ MVP นะฮะ มา ฉันจะทำอย่างไร เดี๋ยว ตรงนี้ใช่ไหม
At Royal Rumble, as they often are, I had the odds against me. My career, my livelihood was on the line. But once again, Chris Jericho overcame the obstacles and proved once and for all why I am the best in the world at what I do. And I'm wearing gold to prove it. What can I say? I'm a title belt magnet. And I'm prepared to attract yet another championship. Triple H, I'm coming for you. And when... Get lost. I'll give you an autograph later. Triple H, the game. I'm completely focused on you. Huh?
โอ้โหวิโชมาแบบนี้
You have bigger worries than Triple H. A week ago, you robbed me of becoming WWE Champion. Tonight, I get my revenge when I snap you in half. This isn't about championships. It's about my vengeance.
Well, it's your funeral, Big Show.
โอ้โหบิโชมาบีบคอจะใส่โคสแลมหน่อย ที่ไหนล่ะ มาบีบคอทีเดียว แม่หรือว่าจะสู้กับบิโช เดี๋ยวนี้ก็หัวแตกแน่นอน ถ้าไม่ตายไอ้นี่แม่หัวแตก3 ครั้งเลยนะ จริงๆ โคพาสเกอร์อะไรเนี่ย เดือด ขอข้ามนิดหนึ่ง คู่ต่อสู้คือใครอ่ะ เราจะเจอใคร ก็ไม่ทราบ ไป บิโชจริงด้วย เราเจอบิโชโตใหญ่พะเล่มจริง มา
The following contest is scheduled for one fall. Introducing first, standing 7 feet tall, weighing 485 pounds, The Big Show.
ตืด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  หมดกัน
And his opponent, weighing 226 pounds, Chris Jericho.
ยันเดือด มา ไงบิโชโอ้บิโชใจเย็นใจเย็นหน่อยโอ้ใหญ่มากโตใหญ่เหรอ นะ มึงคิดมึงใหญ่เหรอ เล็กขอบเป็นไงเล็ก สัตว์ไปก่อน ก็จับมา ก็ใส่ พันพัน เนี่ยแต่งข้ามด้วยมือ เรากำลัง จับ หักหลังใส่แบ็คไม่ใช่ เล็กขอบอยู่แล้วเล็กขอบ นี่ถ้าไม่ตายเนาะ กูไม่ต้องใช้ท่าเบเกอร์ หักหลัง ทำไมมีแต่ความหักหลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย มึงใช่เหรอ เอานี่ขูดหน้าแม่ง แล้วก็จับ เล็กขอบ โดนอย่างเดียวง่าย แต่ชีวิตจริงนะกูว่าตาย มา ยกที่ เฮ้ย โอ้มา นี่ไม่ มึงไม่ต้องเล็กคิก หกคิกก็ไม่ได้ ลองไปอีก เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เบื่อมึงเลยเตะก้าคอ ใส่อีกรอบนึง กูไม่ต้องใช้ มึงมานี่ ถ้าเป็นพลาด2012เวทีพังแน่นอน เบรกซูเทค นี่ท่าไม่ตายมาแล้ว ท่าไม่ตายโคปักเกอร์ นี่ เชียร์ขึ้นเสา ขึ้นเสาแป๊บนี่ขึ้นเสาแป๊บ อะไร ยังไม่เสร็จ power bomb power bomb ไม่พอ ที่โอ้โหถึงไม่ถึง อะไรทำอะไร เฮ้ยโอ้โห โอ้โหพังเรเดอร์พัง พังเหรอครับ อุ้ยโอ้หลบได้ หลบได้เหรอ เตะก้าคอ ขึ้นเสาแป๊บ ลุกขึ้นมา ตัวคิกโอ้โห อะไรกันเนี่ย ถีบไปก่อน ไฟเดอร์พัง รอเลี้ยว น่าจะได้นะโคคิก ท่านี้อาจจะเป็นของโอตันนะ โอตันทีเดียว เตะก้าคอในทางไม่ตายมาแล้ว เนี่ย เซ็งขานิดหนึ่ง มา ไม่ต้องพูด บอกหลังอุ้ย มันต้องลุก โคตรเลย
1, 2, 3!
น่าจะโคตรได้อะ มันจะเป็นเรื่องล่วงเร็ว
Chris Jericho once again escapes certain doom.
ครับ จีจิกอ ครับนิดนึง ต่อไป เดี๋ยวกูจะไปอัพเวลก่อน
Welcome to Little Rock, Arkansas, as we draw ever closer.
ดูโดสมัก เฮ้ย อีวีตี้ เดี๋ยวก็ครัว มันคือ พลัง <laughs> ไม่ใช่ มันคืออัพให้พลังของเราเนี่ย ขึ้นตอนที่สองอาจจะเป็นกัปปั้นเลยแหละ ผมชอบมวยปล้ำมาก จริงๆ ผมชอบชอน จอห์นซีนา แดดดี้ ออตัน ทริปเปิลเอช แล้วก็ชอนไมเคิล ต่างๆครับ อ้าว
I still can't believe Cena beat us tonight.
เดวิตี้พูดอะไร
Don't worry, Cody. Flukes happen.
โคดี้คุช
Yeah, that's the last time that'll happen.
โคดี้คุ ช
Now I need to go back to the hotel and hit the hot
เอ็ดดี้คุชเป็นน้องของโกดัสนะ ทำไมมันไปไม่ได้เนี่ย โคบี้คุชเป็นน้องของโกดัส และก็เป็นลูกของตระกูลโรสด้วย ถือว่าเป็นตำนานเลยนะคู่นี้อาจจะเป็นลูกน้องของออตัน สุดท้ายมาเกิดถึงหักหลังเลย หักหลังไม่พอนะ มึงก็ไปทึบออตันเลยนะ เหมือนที่ทริปเปิลเอชหักหลังออตันเลยนะ ช่วงปีไหนนะจำไม่ได้ อ่านให้มันจำ เด็กแค่ บอกหรือว่าแรง จะแรงสักแค่ไหน กูอัพเลยกับปั้นอย่างเดียวนะปั๊บกับปั้นเนี่ย แรงมาก นะ ดูท่าจอห์นซีนา UCB เนี่ย หมัดเดียวเนี่ย ลง <laughs> จริงๆ ทำไมผมจะมาเล่นเรื่องคริสเจริโก้ครับเรื่องคริสเจริโก้เนี่ย มันเกี่ยวกับ ทริปเปิล เอช ไปจีชิงแชมป์นี่แหละ 2010 หรือเปล่ากูแค่ไป น่าจะใช่ ชอนไมเคิลใช่ไหม ผมก็เล่น จบแล้วฮะ โอเค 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 สุดรอ แล้วก็เป็นแชมเปี้ยน ที่เหนือเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนเนอะ เดี๋ยว ไม่ใช่ฉันโจมตี มาสู้กับเจฟฟิเกอร์กับชอนไมเคิล อ๋อ อย่างนี้มีเดือด จริงๆแจ็คเฟรดิเกอร์เนี่ยมันเป็นลูกน้อง โตแสมอะหักหลังเลนะ ปีนี้เนี่ย
If Triple H won't give me a title shot, then I consider it mine by forfeit.
มาแล้ว
Now I'll just go and take it.
นี่ไงครับ เลก็มา เลก็มา แล้วกูจะเอาอะไร รีเร็วๆก่อน อ่าฮะ อะไรกันเนี่ย อ๋อ มึงเร็วมากเลยเล ไป เอา เข็มขัดเป็นของฉัน ก็อย่าเอากูมาแฉงคืน ชิบหาย มึงอยากได้ก็ไปสิ เอาละ มึงอยากได้ก็เอาไปสิ อือหือ ใจเย็นหน่อย นะ ใจเย็นหน่อย เตะข้าคอแม่งเลย ระวังชอนนะ จับเข็มขัด แล้ววิ่งเลยวิ่งเลย โอ้โหกูจะวิ่ง DDT ฉะนั้นอีเวน มาโอ้โห DDT ข้าแค่เอาเข็มขัดที่เป็น S แล้วมึงมาทำไมเล่ เล่เหรอ มึงเป็นใครเล่เหรอ อย่ามาเลยชอน เตะเลย อะไรกันเนี่ย เนี่ยทีมไปหนึ่งคน ทีมไปอีกหนึ่งคน เล่เหรอ ทีมไปอีกหนึ่งคน ทีมแม่งเลย เออ โอ้ กว่าจะ ไปได้ ชอนไมเคิล
What do you think you're doing, Jericho? That's my championship, Jericho.
มึงทำอะไรของมึง โอ้โห มาแล้ว มาแล้วเจ้าของแชมป์ นั่นคือ ทริปเปิล เอช ครับ เกมของเรา โอ้เด็กคอปไปซะนั้น เทสคอป หรือว่าแฮกเขาครับ โอ้โห แบ็คคอกเกอร์ ใจเย็น โอ้โห มึงเป็น ผู้ปรับ พูดตรงๆนะ มึงเก่งอะไรนี้ กูว่ากูขอลอง โอ้โห โอ้โห กูขอบ้างละไอ้เวน มานี่ มานี้ มานี้ ไม่ต้องพูด มานี้ ไม่ต้องพูด ฉีดแม่งเลย เย้ เอา ใส่ คอเกเกอร์ ยังไม่พอ กูขอละ นี่แน่ โพสไซเลย
He's on my tail. I have to get to my car. I'm coming for you, Chris.
เอา ยังไม่พออีกเหรอ เสียง กูเกลียดเสียงจริงๆแหละ มานี่ไอ้เวน มา กูขออัพเพอหน่อย มึง ไอ้เวน มานี่เวน มึงแชมเปี้ยนเหรอ ฮะ แชมเปี้ยนเหรอ
Jericho's getting away! Not if the game can help it. He's now in pursuit.
I'm coming for you, Chris.
ถีบไปเลย หาเรื่องพี่โชว์แล้ว มึงก็หาเรื่องในเกมนี่ อะไรของมึงเนี่ย เซไปเซมาแบบนี้ ไม่ต้องพูด ไม่ต้องทำ มึงไปทางนั้นเลย กูขอละ ขออะไร ขอกินมะเขือ เก้าอี้ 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 โอ้โห กูอยากรู้จริงๆมันใช้อะไร นี่ไง เด็กเหล็กครับ เหล็ก เหล็กเหรอ คนเหล็ก คนเหล็กเหรอ คนเหล็ก กูอยากรู้ว่ามึงเป็นคนเหล็กคนเก่ง มา เหล็กก็เหล็กเหรอเฟ้ย ไอ้เด็กนี่ โอ้โห ใจเย็น ใจเย็นหน่อย นะ นี่ ใจเย็นหน่อย ไปทางนั้นเลย พวก มานี่ กูขอใส่หน้ามึงหน่อย ใจเย็น นั่นแน่ มานี่เลย ใช้สุดเหล็ก แบบนี้ ดู ไม่ยอม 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 กูใช้คอก็ไม่ไงหัวแตกเข้าให้ หัวแตกนี่มันไม่ไปง่าย เอา อุ้ย ไป ไปเลย ไปเลย โอ้โห 11 ร้ายกาจไม่เบาอีเด็กนี่ คิดเอเวริโกเนี่ยมันร้ายกาจมาก นะ ขอจบไปแค่นี้นะครับถ้าใครชอบกดไลค์และกด Subscribe ด้วยฮะ บาย สวัสดีครับ